ผมถามราคาดีกว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกว่าขี้โม้โกหกหลังเนี้ยพี่เสรีจบสองล้านสามแสนห้าหมื่นบาทสวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกแล้วบูมเอ๋รีวิวบ้านนะครับคอนเทนต์นี้นะครับเป็นคอนเทนต์ใหม่ครับเป็นคอนเทนต์ถามเจ้าของบ้านว่าช่างสร้างบ้านได้ราคานี้จริงเหรอจริงหรือเปล่าโม้หรือเปล่าหลอกลวงหรือเปล่านะครับใครที่เลื่อนผ่านมาชมคลิปนี้อย่าเลื่อนผ่านไปครับชมให้จบครับสวัสดีครับทั้งสองท่านฮะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมเสรีนะครับเจ้าของบ้านนะครับ
แล้วอีกท่านหนึ่งฮะ
ช่างในอ่ะช่างในค่ะเป็นเป็นผู้รับเหมาค่ะ
ช่างใน ด้านหลังคุณผู้ชม เดี๋ยวผมถามพี่เสรีเจ้าของบ้านเลยดีกว่าครับพี่เสรีหาช่างมาจากไหนวิธีการเลือกหาช่างสร้างบ้านครับพี่
<laughs> ครับ ก็ ดูใน YouTube ของบูมเอ๋นี่แหละครับ
ครับอุ้ยขอบคุณมากพี่
แต่ก็ติดติดต่อหลายช่างแต่ว่า ก็มาสะดุดที่ช่างในครับ <laughs> ห้าหกช่างครับ
ดูไว้กี่ช่างพี่ ห้าหกช่าง
แล้วหลายบริษัทด้วย
หลายบริษัทด้วย
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงเลือกช่างในพี่
เพราะว่าโทรไปติดต่อแล้วแกก็มาเลย มาแล้วก็คือ คือ คุยกันแล้วโอเคอ่ะ
ครับ
คือก็เลยนัดเซ็นสัญญาเลย
โอ้โหพี่เสรีผมถามราคาดีกว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกว่าขี้โม้โกหกหลังเนี้ยพี่เสรีจบสองล้านสามแสนห้าหมื่นบาทจริงหรือเปล่าพี่
<laughs> จริงครับ
รวมเข็ม
ใช่ครับ
ค่าของค่าแรง
ใช่ครับ
จริงเลยเหรอพี่
จริงครับ
พี่ว่าถูกหรือแพงสำหรับพี่
ก็ไม่แพงนะผมว่า
ถูก
ใช่ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมแล้วแบบบ้านพี่เสรีออกเองเลย
ผมบอกช่างในว่าต้องการแบบนี้ชั้นครึ่งแบบนี้ช่างในก็
ช่างในก็ออกแบบ
ออกแบบมาให้ผมดูผมก็ โอเคเลยออกมาแล้ว ส่งให้ผมดูผมเซ็นสัญญาเลย
ถูกใจ
สามห้องนอนสองห้องน้ำ
ใช่ครับ
พร้อมโรงจอดรถ
จอดรถหน้าระเบียงหน้าบ้านผมชอบระเบียงหน้าบ้านมันกว้างผมบอกต้องการระเบียงหน้าบ้านเพราะว่ามีพรรคพวกเยอะ อ่าครับก็เลยชอบก็เลย
เขาออกแบบตามความต้องการของลูกค้าค่ะ
ตามอ่า
โอ้โหคุณผู้ชมเป็นยังไง
ก็เลยเอาเลย ครับ
นะครับชอบหรือเปล่านะฮะวันนี้เจ้าของบ้านถ้าถามพี่เสรีนิดนึงถ้าจะให้แนะนำช่างนายกับคนดูเหมือนที่พี่เสรีเคยดูคลิปมาอยู่พี่เสรีจะแนะนำไหมฮะ
แนะนำครับ
ผลงานถ้าสิบคะแนนพี่เสรีให้กี่คะแนนในการสร้างบ้าน
คือ ก็ให้สิบเลยครับเพราะว่าเขาไม่หนีแน่นอน ไม่หนีแน่นอน
ครับไม่หนีแน่นอนการเบิกงวดงานพี่เสรีเบิกกี่งวดพี่
ใช่ครับ ก็แปดงวดครับ
แปดงวดแล้วเมื่อเวลาแบบว่าเจอ
ใช่
defect เจอสิ่งที่เราไม่ต้องการเนี่ยเราสอบถามไปทางช่างหรือว่าโทรหาทางช่างเนี่ยเขาแก้ไขให้เราทันท่วงทีไหมฮะ
ผม แก้ครับก็บอกบอกช่างเขาแก้ให้แต่อันไหนที่ว่าไม่ช่างไม่อยู่เขาบอกช่างไหนว่าช่วยแก้หน่อยนะเขาก็มาแก้ให้ครับ
ไม่มีแบบโวยวายไม่มีแบบบน
อ๋อไม่มีครับไม่มี
นี่คุณผู้ชมเป็นยังไงแล้วช่างนายรับสร้างที่ไหนบ้างนะฮะ
รับทั่วประเทศจ้ะ
นี่คุณผู้ชมใครกำลังมองหาช่างทั่วประเทศไทยวันนี้นะครับพี่เสรีเจ้าของบ้านนะครับก็มาบอกมาการันตีให้ฟังเลยว่าบ้านหลังนี้สร้างในราคาสองล้านสามแสนห้าหมื่นบาทรวมเข็มจบแบบนี้พื้นที่ใช้สอยกี่ตารางเมตรครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรบวกลงจอดรถอีกสี่สิบเจ็ดตารางเมตรจ้ะ
นี่ฮะสนใจขอเบอร์ช่างนายได้ไหมฮะ
ศูนย์แปดศูนย์สองหกเก้าหนึ่งหกเจ็ดศูนย์จ้ะ
ขอบคุณพี่ทั้งสองท่านมากๆนะครับ
เนี่ยตอนนี้ก็มีมีมีซอยอีกหลังก็มามาดูจากก็มาอยู่บ้านหลังนี้ก็มามาสร้างเลยครับ
ก็คือเขามาดูบ้านหลังนี้เขาเห็นเขาก็ติดต่อช่างในไปสร้าง
ใช่ ใช่ครับ
นี่ฮะ
สองสองที่ข้างหลังก็มีเขาเดี๋ยวก็จะมาสร้างด้วย
โอ้โหคุณผู้ชม
เขาบอกเขาเขาชอบ
นี่พี่เสรีเลือกช่างมานานไหม
โอ้โหเป็นเป็นปีครับ
เป็นปี
ใช่ฮะ
คือเลยเลือกช่างในหลังไหนครับ
ก็ น้องของน้องน้องผมดูตั้งแต่หลังราชบุรีตั้งแต่อ่อนนุช
ครับ
ก็ติดตามมาตลอดอะเสียที่ที่ดูก็อ่อนนุชเออที่ราชบุรีครับ
อ๋อก็คือ
ก็เลย ดูแล้วโอเคเลย
ชอบ
ใช่ครับ
เนี่ย แล้ววิธีหาช่างอ่ะพี่ต้องมองช่างยังไงพี่
มันก็ศึกษาเยอะนะครับ
พี่ลองบอกเป็น
ก็ดูดูดูในที่เขารีวิวว่า
ความรู้ให้กับคนดูฮะ
กี่งานสมมติว่ามีห้างานผมก็ดูทั้งห้านั่นแหละดูว่าโอเคไหมช่างก็โอเคไหม ก็โอเคก็ แต่ก็กลัวเหมือนกันนะครับ
อ๋อกลัวความกลัวเรากี่เปอร์เซ็นต์อ่ะพี่
โอ้โหก็ก็กลัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอ พอมาทำแล้วมาแล้วอะไรก็ก็ไม่กลัวครับเพราะเขาไม่หนีแน่นอน
อ่านี่นะฮะคุณผู้ชมหลังนี้ก็จบไปแล้วนะครับงั้นขอบคุณพี่ทั้งสองท่านมากๆนะครับ
อืมครับ ครับครับ